สถานที่ ที่พี่น้องจะเข้าร่วมในพิธีกันโน้นแหละเจ้าค่ะศาลาแต่ยังไม่ต้องเข้าไปนั่งเวลานี้นะ โน้นพิธีกรรมพิธีการของคณะสงฆ์จะเริ่ม ในเวลา 13 นาฬิกาเจ้าค่ะ ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณ พระเดชพระคุณของท่านพ่อพระครูวิมลศรีลาวัฒน์ เจ้าวาดวัดโค พระครูเนาะ พระเดชพระคุณท่านพระครู รัตน นันทกิจเจ้าวาดวัดละลมติม 65 วันท่านจะได้มีโชคดีมีลาภ การทำมาค้าขายประกอบสัมมาอาชีพก็จะเจริญรุ่งเรือง ร้ายกลายเป็นดีดีทวีคูณเจ้าค่ะ ก็ เชิญทุกท่าน